คลิปนี้จะเป็นการ preview วิคทินีนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการ preview วิคทินีโปเกมอนมายาจากภูมิภาคอิชชูครับ ว่ากันว่าวิคทินีเป็นโปเกมอนแห่งชัยชนะ ถ้าหากเทรนเนอร์คนไหนสามารถนำวิคทินีมาได้ จะได้รับชัยชนะในการประลองทุกอย่าง โดยวิคทินีเป็นโปเกมอนประเภทไฟและพลังจิต จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทดิน ประเภทหิน ประเภทผี ประเภทน้ำ และประเภทความมืด โดยเพื่อนๆสามารถหาวิคทินีได้จากการทำ quest งานวิจัยพิเศษ ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy 100 ลูกกับอีก 100,000 Stardust ครับ ถึงแม้ว่าวิคทินีจะมีค่า status ที่ค่อนข้างดี แต่ด้วยความที่เป็นโปเกมอนมายา ที่ในตอนนี้มีให้จับจากการทำ quest เพียงตัวเดียวเท่านั้น จึงทำให้หาตัวที่มี IV สวยๆได้ยาก ประกอบกับมีท่าโจมตีที่ไม่ค่อยหลากหลาย และค่อนข้างสิ้นเปลืองในการเปิดท่าชาร์จที่ 2 จึงทำให้เทรนเนอร์หลายคนไม่นิยมใช้ตัวนี้ครับ โดยวิคทินีที่ผมจะนำมา preview ในวันนี้ ผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าจิตตานุภาพ ส่วนท่าชาร์จเป็นท่า Regenerate ซึ่งเป็นท่าประจำตัวของวิคทินีเลยครับ โดยท่านี้เมื่อใช้ไปแล้วจะทำให้พลังป้องกันของเราลดลง เพราะฉะนั้นควรวางแผนการใช้ให้ดีนะครับ ในส่วนของท่าโจมตีชุดนี้ให้เพื่อนๆสังเกตค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ซึ่งถ้าหากลดลง 4 ครั้งจะได้ท่า Regenerate ครับ โดยการจัดทีมผมจะนำวิคทินีมายืนเป็นโปเกมอนตัวแรก โดยมียูกิโนโอกับบิการอนเป็นตัวสลับเพื่อคอย support ทีมครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นเพียงทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อ preview วิคทินีนะครับ ถ้าใครอยากนำทีมนี้ไปเล่นตาม ควรคำนึงถึงข้อนี้ด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากนี้จะเป็นตัวอย่างการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ แล้วมาฟังสรุปของผมต่อในช่วงท้ายคลิป และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูพร้อมกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิคทินีผมคิดว่าเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ครับเพราะยังมีทางเลือกไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนประเภทไฟหรือประเภทพลังจิตตัวอื่นๆที่น่าใช้มากกว่าเช่นสลีปเปอร์ครับแถมยังไม่สิ้นเปลืองเวลาในการหา Stardust กับ candy อีกด้วยครับซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่สนใจโปเกมอนตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ